นะ นี่นี่ซื้ออะไรบ้างวันนี้ ฮะ
หลายอย่าง
ซื้ออะไรบ้าง
ซื้อทุเรียน ทุเรียนมังคุดเอาไปทดลอง
อืม
แล้วก็ที่ซื้อเยอะหน่อยจะเป็นส้มโอ
โออะไร
ทับทิมสยาม
กี่ต้นเจ็ดสิบต้น
เจ็ดสิบแปดสิบต้นแล้วก็ทุเรียนอะไรก็ไม่รู้ที่ นั่นทุเรียนรวมๆแล้วก็มะม่วง
มะม่วง มันคุณสี
อ่ามันขุนสี แล้วก็นี่น้อยนา น้อยนาเพชรปากช่อง ที่ยังขาดก็คือทับทิมแดงมารวย
ฮะ
ทับทิมแดงมารวย
เอ้าใช่ทำไมลืมล่ะ
พี่ทับทิมแดงมารวย
อ๋อไม่ไม่ค่ะอยู่ตรงนี้ไม่ได้เด็ดอยู่แล้วค่ะ
เดียวกันใช่ไหม
อันนี้กันเดียวกันนี่ ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะเขาตอบยัง
ใช่
เนี่ย
คุยแล้ว
ทับทิม
หนึ่ง
ทับทิม นี่ไง
สอง
ยังมาไว ก็เป็นเป็นพืชที่ไม่ได้ออกตามฤดูกาลเนาะ ใช่ไหม ไม่มีฤดูหรอกเนาะอยากออกก็ออกใช่ไหม อยากกิน
หก
จัก
เดี๋ยวถามแกก่อนห้าสิบมันแถมหนึ่ง
อะไร
ลองคุยกับพี่แกหาวิธีปลูก
อืม วิธีปลูกก็ต้องลองหลุมเบิ้งไม่ใช่ปลูกไปเลย
มันทำเพจสวนตัวเอง
เขาเรียนเก่งเนาะ ถ้าเราก็ไปไม่หมดหรอก เรียนเองก็
ปลูกสองวันก็น่าจะแล้ว
โอ้ย
ใครโคตร
ผมเนี่ยพี่
พวกส้มโออะไรเนี่ยเออเนี่ยกดซิลิคอนนะ
ปลูกกล้วยพันกอยังปลูกแค่สองวันเอง
อินทรีย์
ลุงทำมะม่วงลูกแดงๆนี่ใช่ใช่แดงไต้หวันไหมเนี่ยลูกน้อยๆเนี่ยหรือว่าแดงจักรพรรดิ
เอ๊เดี๋ยว
นี่แหละ
เอ๊แดง
คล้าย
แดงจักร นะเอ้ยไม่ใช่นี่งาช้างแดงไม่เหรอเนี่ย
เป็นไงบ้างไปซื้อต้นไม้มาวันนี้โอ้
ๆเอ๊ พ่อไม่ได้จะพาไปพวกมึงนี่กันเนาะ
ลงลงลงลูก
ลงมาลงมาเร็วลงมาเร็ว
รถมาเต็มแล้ว
ลงมา
เอา ซื้อต้นไม้มาแล้วมีอะไรบ้าง
เออ มีขนุน
โอ้ย
เอ๊ะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาตอนลงก็ถึงเห็นเนาะตอนนี้มันไม่เห็นอะไรหรอก
อะไร หลายอย่างเลย
เออหลายอย่างเลย
แต่ฝนเริ่มนั่นแหละเดี๋ยวจะเข้าสวนไม่ได้
ตอนนั้นแหละฝนมาดา ไป เหม็นนะ อ้าวว่าใหม่ด้วย
ถึงสวนร่มโพธิ์ร่มไทรแล้วนะจ๊ะ
ไหนมีอะไรบ้าง
มีทุเรียน
เอาทุเรียนเอาออกมาก่อนเลย มัน
ทุเรียน
ทุเรียนเอามันกี่อะไรบ้างหรือว่าปลูกไปรดนี่ยังไง
ทุเรียนก็จะมีหมอนทอง มีหมอนทองมีอะไรนะ พวงมณี
โอ้เออ
มีพวงมณีแล้วก็มีอะไรพันอีกอันนึงอ่ะที่ฟ้าแพง
ไม่หมายถึงว่าแยกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ๆก็ไม่แยกดีกว่า
อืมเพราะว่าแยกได้ก็จักเจ๊ะ <laughs> รอดไม่รอดเนี่ย
ใช่ใช่
พุทรานมสดอ้าวอันนี้ปลูกไว้กินเฉย
I'm sorry กินก็ได้ขายก็ดี
ๆทุเรียนเอาไม่เอาลงมาเลยนี่หรือไงตั้งไว้ก่อนเนี่ย
อันนี้อะไรนะ ที่เขาว่าน่ะแพงๆน่ะ
โอ้ยจากเลยตุ่งตั้งตั้งอะไรก็ไม่รู้
อะไรนี่แหละพันอะไรเนี่ย ต้องดูในนั้นเรียนอะไรอย่าง ข้างในก็มีอีก
อ้าวนี่นะส้มโอ ทับทิมสยามไม่ใช่แดงทับทิมไม่ใช่ใช่ไหม เอ๊ะส้มโอชื่ออะไร ทำไมจำชื่อไม่เคยได้เลย
นะ แต่ทับทิมสยามนั่นแหละ
ทับทิมสยามเนาะ
อืม
อันนั้นแดงมารวย
ทับทิมแดงมารวย
ทับทิมแดงมารวย อ่าส้มโอทับทิมสยาม มีทับทิมไหม ใช่ชื่อทับทิมสยามไหม
ฮะ ทับทิมแดงมารวย
ส้มโอล่ะ
ส้มโอแดงสยาม
ไม่มีคำว่าทับทิมสยามใช่ไหม
ทับ ทับทิมแดงสยามแหละ ทับทิมสยาม หรือแดงสยามนี่แหละฉันก็ไม่รู้
จะมาเจริญเติบโตอยู่ในนี้
ใช่แต่มาเลยเติบโตในสวนร่มโพธิ์ร่มไทรของเรา
สิ่งที่กังวลก็คืออันนี้แหละเนี่ย
ไม่มีกังวลหรอกสวนเราปลูกแล้ว
เอออ่ะเดี๋ยวฉันเธอพูดดิเธอจะปลูกทุเรียนให้มันเป็นยังไง
ให้มันได้กินหน่วย
เออ
นี่ให้มันติดหน่วยทุกลูกไม่มีตายเพราะว่า
เออคน คนขายเขาบอกว่าไง
เขาปามาฉันไว้ว่า <laughs> วันนี้วันที่อะไร
เก้าพฤษ
วันนี้วันที่เก้า
พฤษภาคม
พฤษภาคมสองพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยหกสิบห้า เออวันนี้ไปซื้อทุเรียนมา
เออคุณคนขายให้พรว่า
อ่า คนขายเพื่อนว่า หนูจะรอกิน
เออ
หนูจะรอกินนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวดูสีหน้าฉันไว้ ความมั่นใจของฉันเนี่ย อะไรเว้ย
ฉันบอกให้เอาแค่สี่ห้าต้นเธอล่ำมาสักกี่ต้น
อะไรเว้ยสิบเอ็ดสิบสองต้นเลย พันอะไรเว้ยนี่นะจำชื่อมันไม่ได้
เออเออเดี๋ยวค่อยดูในบินก็ได้
เนาะ
เออ
จะเขียนอยู่ใช่ไหม
ต่อเออต่อให้ยังไงก็จำไม่ได้คือเก่าแหละ
แต่ว่ามันแพงๆถ้ามันแพงอยู่นะ
ขนาดแค่ทับทิมสยามกูยังจำไม่ได้แหละ ของดาอันนี้อันใหญ่เนี่ยอะไรฮะ เจ้าคุณทิพย์ใช่ไหม เจ้าคุณทิพย์ต้นใหญ่ อันนี้มันขุนศรี นะ โอ้ยมันลมไป มันขุนศรี สามสิบต้น เขียวเสวยสิบต้น ทองดำอะไรใช่ไหม
อืมประมาณสอง
ทองดำแดงมารวย
อืม
ห้าสิบ
เดี๋ยวมาด้วยห้าสิบ อันนี้ไปปลูกบ้านใช่ไหมนี่
ใช่ไปปลูกบ้าน เอ่อ ส่วนทุเรียนนั้นไม่รู้กี่ต้น
ทุเรียนน่าจะเป็นสิบถึงสิบเอ็ดต้นนี่แหละเดี๋ยวไปดูกัน
อ่าสิบสิบกว่าต้น
เกินมุกไปนิดนะ
รู้สึกว่าหน้ามึนจ้องอยู่อย่างเดียวไปไม่ได้สนใจอะไรเลย
มังคุดด้วย
มังคุดอยู่ตรงไหนล่ะ
มังคุดอยู่ข้างในเนี่ย บังๆไว้นิดนึง
อ๋อ
นี่มังคุด
มังคุดหนึ่งต้น
มีมังคุดแล้วก็ตะขบยักษ์นี่ไม่ใช่ตะขบป่านะ
อืม
ตะขบยักษ์
อืม
ติดหน่วยแล้ว
ครบยักษ์
นี่ส้มโอ
ส้มโอ เดี๋ยว
แดงมารวย
เดี๋ยวรัศมีถ่ายมันไม่เห็นเด้อ ว่าไม่เห็นดอกเด้อส้มโอเธอบังหมดเลย
ไม่เป็นไร
เอามะม่วงทับหมดเลย
ถ่ายฝั่งนี้กันเนาะ
อืม
เออแล้วก็เจอเลยนี่เห็นไหมเนี่ย
ส้มโอร้อยกว่าต้น
เอ้ย อันนี้สองสี่หก สองสี่หกแปด สองสี่หกแปด
เอออย่าภูมิใจหลายตอนนี้จะดูคอยดูผลงานอย่างเดียว เอาเปิดดูส้มโอให้ดูดึงไปเลย ทับหมดเลย
นี่ส้มโอ
มะม่วงมันขุนศรีแล้วก็ส้มโอ ส้มโอทับทิมสยาม
อือ
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปปลูกกันนะคะ ไป
ครับ ก็จะมี ตะขบยักษ์ ทุเรียนหมอนทอง พวงมานี่ แล้วก็อะไรเว้ย อะไรอะไรอะไร อะไรซังคิงมูซังคิง มูซังคิงแต่ว่าทุเรียนเอาไปปลูกแล้วหกต้น อันนี้เหลือแค่หมอนทองแล้วก็พวงมณีแล้วก็มี มังคุดสองต้น มีพุทรานมสด ห้าต้นแต่ว่าเอาไปปลูกแล้วเหลือสองแล้วก็อันนี้เป็นอะไรฮะ
ไอ้หน้าเพชรปักช่อง
น้อยหน่ายเพชรปากช่อง
เอาไปปลูกแล้วกี่ต้น
เราซื้อมาสิบแต่ว่าเอาไปปลูกแล้วห้าเอ้ยเอาไปปลูกแล้วสามเหลือเจ็ด แล้วมีมะม่วงทองดำทองดำนี้เป็นทองดำโบราณ แล้วก็ที่เยอะหน่อยนี้ก็จะมีเป็น ทับทิม ทับทิมแดงมารวย อ่าส่วนส้มโอที่เราจะปลูกนี่คือ ส้มโอทับทิมสยาม อันนี้เราซื้อมาเกือบร้อยต้นนะนี่
แดงสยาม
ทับทิมสยามอันเดียวกันนั่นแหละคือกันคล้ายๆกันแล้วก็
ตกลงเป็นส้มโอหรือเป็นทับทิม
ทับทิมแดงมารวย ส้มโอทับทิมสยาม อืมนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็
ทำไมต้องทับทิมด้วย
อันนี้ก็จะเป็นอ่าอะไรนะฝรั่ง อะไรนะหง หง
หงเป่าซื่อ
หงเสี่ยวมี่ หงเสี่ยวมี่หงเป่าซื้อเรามีแล้วอันนี้เป็นหงเสี่ยวมี่อ่าเขาว่าอร่อย
หงจินเป่า
หงจินเป่าก็เป่าหงจินเลย <laughs> แล้วก็มีอันนี้เป็นจำพวกมะม่วงมันมะม่วงมันนี่อะไร มันขุนสีเนาะ
อืม
มันขุนสีแล้วก็เขียวเฉวย แค่นี้แหละ อันนี้เราปลูกแล้วซะส่วนใหญ่แต่ว่าอันนี้เรามาปลูกบนคันที่เราได้ขุดใหม่
ไปลุย